สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตังๆกันอีกแล้วนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วค่ะ เราได้รู้เรื่องของฝ้ามากขึ้นนะคะว่าฝ้าเนี่ยเกิดขึ้นตอนอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ถึงเริ่มป้องกัน และถ้าเป็นแล้วดูแลยังไงรักษายังไงสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยค่ะ และในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมารู้จักเรื่องฝ้ามากกว่าเดิมอีกค่ะ เพื่อนๆเคยส่องดูผิวตัวเองใกล้ๆไหมคะ ว่าเริ่มมีรอยสีน้ำตาล รอยฝ้าหรือว่ารอยกระหรือเปล่า วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับฝ้าอีกสองประเภท นั่นก็คือฝ้าเลือดและฝ้าฮอร์โมนค่ะ ฝ้าเลือดนะคะคือความผิดปกติของเส้นเลือดฝอยบนใบหน้าค่ะ เมื่อเส้นเลือดฝอยเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นแล้วก็เสื่อมลงนะคะ เราจึงเห็นเป็นรอยปื้นๆแดงๆนะคะ หรือว่ารอยเส้นเลือดแดงๆบนใบหน้านั่นเองค่ะ สาเหตุของฝ้าเลือดนะคะ เกิดได้จากหนึ่งผิวหน้าของเราเนี่ยโดนรังสี ยู วี เป็นเวลานานนะคะ จนชั้นผิวหนังเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วก็บางลงบวกกับเส้นเลือดฝอยก็เพิ่มมากขึ้นค่ะ สาเหตุที่สองเลยนะคะ ซึ่งตังๆรู้สึกว่าเป็นสาเหตุที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว ก็คือการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารอันตราย เช่นปรอทหรือว่าสเตียรอยด์นั่นเองค่ะ การที่ใช้สารพวกนี้เนี่ยเป็นเวลานานๆ ก็จะทำให้สะสม แล้วก็ทำให้เส้นเลือดฝอยขยายตัวมากขึ้นจนเกิดเป็นฝ้าเลือดค่ะส่วนประเภทที่สองนะคะก็คือฝ้าฮอร์โมนค่ะ ฝ้าตัวนี้นะคะเกิดจากเวลาที่เรามีฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรารับประทานยาคุมกำเนิดนะคะ หรือแม้แต่ช่วงตั้งครรภ์เนี่ย ฮอร์โมนตัวนี้นะคะจะไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติค่ะ จึงทำให้ฝ้าเนี่ยเกิดขึ้นมานะคะ หรือว่าฝ้าเข้มกว่าเดิมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตังๆมีวิธีป้องกันแล้วก็แก้ฝ้าดีจนต้องบอกต่อเลยละค่ะ Pico Estem Call โฟร์ จี สูตร เอฟ ไอ อาร์ สเต็มเซลล์สดลดสิวฝ้า ออร่าทั่วเรือนร่าง สำหรับตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนชงดื่มรสชาติอร่อยเลยค่ะ ด้วยนวัตกรรมของ เอฟ ไอ อาร์ ดูดซึมสารสกัดเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วมากกว่า ห้าถึงสิบ เท่า ผสมผสานนะคะ สเต็มเซลล์จากรังไข่ปลาแซลมอน และสเต็มเซลล์จากสตรอเบอรี่สีขาว ช่วยกระตุ้นการทำงานของ growth hormone ยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานิน ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ ปรับสีผิวทั่วเรือนร่างให้กระจ่างใสเรียบเนียน พร้อมกับเพิ่มการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว ทำให้ผิวกลับมาดูอ่อนเยาว์อีกครั้งหนึ่ง และเสริมเกราะป้องกันรังสี ยู วี จากสเต็มเซลล์เมลอนสีทองฝรั่งเศส พร้อมทั้งยังช่วยเสริมความแข็งแรงของข้อต่อต่างๆ วิธีการชงดื่มก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เทพิโก้เอสเต็มคอโฟจี หนึ่งซอง ลงน้ำอุณหภูมิปกติ หรือว่าน้ำเย็นปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คนส่วนผสมให้ละลายแล้วดื่ม ตังๆแนะนำว่าให้ดื่มในเวลาเช้า ขณะท้องว่าง ควรดื่มจนหมดแก้วทันทีนะคะ แล้วก็สามารถดื่มได้มากกว่าวันละสองซอง ไม่ควรชงกับน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนค่ะ ถือเป็นการบำรุงจากภายในนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ เราก็ควรดูแลทั้งภายในแล้วก็ภายนอก เพราะฉะนั้นนะคะ ตังๆก็แนะนำให้ดื่ม Pico Estem Call โฟร์ จี ควบคู่กับการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Booster Bright Block Set ค่ะ หากว่าใครสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ หรือว่าอยากปรึกษาปัญหาผิวหน้านะคะ ก็สามารถติดต่อ partner ทั่วโลกของลาชูเล่ได้เลยค่ะ